นะสืบเนื่องมาจากเจ๊นกทำคลิปนวดมือค่ะ เจ๊นกไม่ได้คิดเลยค่ะ แต่ว่านะคะก่อนหน้านั้นนะคะเจ๊นกมีปัญหานะคะ ยกแขนข้างซ้ายไม่ขึ้น ยกได้แค่นี้ค่ะนะคะ แล้วก็เอี้ยวแขนไปข้างหลังก็ไม่ได้ รูดซิปไม่ได้เลยค่ะนะคะ ก็เอาง่ายๆคือจะเป็นอัมพฤกษ์ค่ะนะอัมพฤกษ์ข้างข้างซ้าย พอดีว่าก็เลยเข้าไปที่ YouTube นะคะ แล้วไปเจอคลิปของพระอาจารย์ค่ะนะคะ พระอาจารย์สอนวิธีนวดมือค่ะนะเจนกก็เลยทำการนวดมือดูใน YouTube ค่ะ นวดทุกวันทุกวันทุกวันค่ะนะคะ นวดจนกระทั่งนะคะ แขนข้างซ้ายเนี่ยที่มันยกไม่ขึ้นนะคะ มันยกขึ้นนะคะ แล้วแขนข้างซ้ายเอี้ยวมือข้างหลังได้นะคะ แล้วก็นะคะนำเอามาทำคลิปแล้วมาบอกเล่าแล้วมาแบ่งปันไลฟ์สดพาทุกคนนวดมือค่ะใน Facebook แล้วก็มาเล่น TikTok ก็เลยพาทุกคนมานวดมือใน TikTok เพื่อจะให้ทุกคนไม่เป็นนิ้วล็อกนะแล้วรู้ไหมคะการนวดมือนะคะประโยชน์ของการนวดมือค่ะนะทำให้นิ้วมือเรานี่เรียวนะคะ นิ้วมือนุ่มนะคะ แล้วก็ปลายนิ้วมือนี่ไม่ชานะคะ และทำให้นิ้วมือมันไม่ล็อกค่ะ คนที่มีปัญหาเรื่องนิ้วล็อกนะหรือว่ายังไม่ล็อกมานวดเลยค่ะนะและที่สำคัญนะ มันเท่ากับเราได้นวดอวัยวะภายในช่องท้องการนวดมือนะคะ บางคนนะคะ หายใจไม่สะดวกพอมานวดมือบ่อยๆ หายใจโล่งหายใจสะดวกเพราะว่าได้นวดปอด ได้นวดหัวใจจากคนที่เหนื่อย อาการเหนื่อยง่ายพอมานวดมือบ่อยๆนะทุบไปที่ฝ่ามือบ่อยๆ อาการเหนื่อยดีขึ้นรวมไปถึงคนเป็นโรคหัวใจค่ะ และที่สำคัญคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูก ท้องเฟ้อกรดไหลย้อน พอมานวดมืออาการท้องผูกหาย โดยเฉพาะเจนกเมื่อก่อนท้องผูกเป็นประจำ แต่พอพอมานวดมือแล้วอาการท้องผูกหายเลย วันหนึ่งอุจจาระสองรอบสามรอบค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นมานวดมือกันนะคะ คว่ำมือเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทั้งหมดคือ สามสิบ ครั้ง แต่วันนี้พานวด ยี่สิบ ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เสร็จแล้วตั้งมือค่ะ การตั้งมือหรือว่าการสายสายมือเนี่ยสายมือเนี่ยนะคะ เท่ากับเราได้ไล่ผังผืดออกจากบริเวณข้อมือ ถ้าบริเวณข้อมือเราไม่มีผังผืดก็มันก็ทำให้เลือดไหลเวียนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทีนี้ขยำนิ้วมือค่ะ การขยำนิ้วมือเท่ากับเรานวดหัวใจและนวดปลายประสาทนะคะ ถ้าเราขยำนิ้วมือบ่อยๆ หัวใจเราแข็งแรง และเราไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคอัลไซเมอร์หรือว่าความจำเสื่อมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เสร็จแล้วสลัดค่ะ การสลัดนิ้วมือเนี่ยก็ทำให้เลือดไปเลี้ยงบริเวณปลายนิ้วมือ ปลายนิ้วมือเราก็จะได้ไม่ชาค่ะ พอปลายนิ้วมือเราไม่ชา ปลายประสาทเราก็ดีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ การหมุนข้อมือก็เป็นการไล่ผังผืดออกจากบริเวณข้อมือ พอบริเวณข้อมือ ไม่มีพังผืดเกาะเลือดก็ไหลเวียนมาที่ฝ่ามือ นิ้วมือก็ไม่ล็อก แล้วก็ไหลไปที่ปลายนิ้วมือ ปลายนิ้วมือก็ไม่ชาค่ะ หมุนออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทีนี้ให้หมุนเข้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทีนี้กำนิ้วหัวแม่มือแล้วก็ยืดให้สุดแขน หมุนเข้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทีนี้หมุนออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทีนี้คว่ำมือค่ะนะ จะพามนวดลำไส้ใหญ่ ใครที่มีปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อกรดไหลย้อนรวมไปถึงท้องผูกค่ะ นวดเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นวดลำไส้เล็กค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำมือเป็นรูปดอกบัวค่ะนะคะ แล้วค่อยๆบานออก เราจะมานวดเยื่อหุ้มหัวใจ เยื่อหุ้มหัวใจก็คือที่มันเป็นเยื่อที่ไปหุ้มหัวใจอีกทีหนึ่ง ถ้าเยื่อหุ้มหัวใจแข็งแรง หัวใจเราก็ไม่เปราะไม่บาง และหัวใจไม่ฉีกขาดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทีนี้พามานวดปลายประสาทค่ะ ปลายประสาทอยู่ที่ไหนเจ๊นกปลายนิ้วมือค่ะ นิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยประกบกันเคาะค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทุบไปบริเวณฝ่ามือเท่ากับนวดหัวใจ นวดแบบนี้เป็นประจำ หัวใจแข็งแรงรวมไปถึงคนที่นะอาการเหนื่อยง่ายทุบเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ข้างขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หลังมือนี่คือจุดสะท้อนของไต นวดไตกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไตมีสองข้าง ข้างซ้าย ข้างขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ดูแลไตแล้วมาดูแลปอดค่ะ ปอดอยู่ตรงไหนบริเวณตรงนี้เลยค่ะ ก้ามปูนี่คือจุดสะท้อนของปอดนะคะ กดลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ข้างขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอามือประสานกันแล้วก็ยืด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ตั้งดันศอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอามือมาถูกันเท่ากับเรานวดหัวใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ รู้สึกว่ามือมันโล่งค่ะนะคะ การนวดมือนอกจากมันทำให้นะคะ นิ้วมือเราไม่ล็อกแล้วนะคะ มันทำให้เราหลับลึกด้วยนะ ถ้าเรานวดตอนเย็น ถ้านวดตอนเช้าๆทำให้มือเรานุ่ม ถ้านวดก่อนนอนหลับลึกค่ะนะคะ และเป็นการออกกำลังกายที่ง่ายๆมากเลยค่ะนะคะ เพราะหัวใจของร่างกายเราอยู่บริเวณตรงนี้หัวใจนะนะคะ แต่หัวใจสำคัญของร่างกายเลยคืออยู่ที่ฝ่ามือกับฝ่าเท้า เพราะฝ่ามือกับฝ่าเท้าจุดศูนย์รวมของอวัยวะต่างๆ อยู่ที่ฝ่ามือฝ่าเท้า และเป็นการฟื้นฟูร่างกายสำหรับผู้ป่วยที่นอนติดเตียงนะคะ หรือผู้ป่วยที่ไม่ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะไปออกกำลังกายนะคะ ถ้าลำไส้ดีตับดีปอดดีนะคะ หัวใจดีไตดีนะคะ สุขภาพดีแน่นอนค่ะ